ชาวราศีมิถุนนะคะ ดูดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมจนถึงวันที่ สาม กันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาของคุณไพ่ใบแรกหยิบได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณได้รับการคุ้มครอง เปิดทรัพย์สิน เปิดโชคลาภ เปิดความสำเร็จของคุณนะคะ ด้วยบารมีองค์พระพิฆเนศนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานอาร์ต งานศิลป์ หรือใครที่เป็นครูบาอาจารย์ ใครที่ บูชาพระพิฆเนศนะคะ ต้องบอกว่าช่วง สัปดาห์นี้ในชาวมิถุน ถ้าเจอเรื่องยากหรือสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกการเงินก็มีปัญหาติดขัดจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าคุณจะต้องบูชาพระพิฆเนศแล้วก็สวดมนต์นะคะ แล้วก็เสริมในเรื่องของดวงชะตาของท่านมาก เพราะว่าในชาวราศีมิถุนสัปดาห์นี้จะเจอปัญหาในเรื่องของการเงินมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เซฟเรื่องการเงินไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ณ ณช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะเจอรายจ่ายแบบ หูฉี่กระจุยเลยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเหมือน อ่าอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่อนข้างเครียดมากด้วยนะคะ ในชาวราศีมิถุนนะคะ และในดวงชะตาของในชาวมิถุนถ้าถามถึงในเรื่องความรักล่ะเป็นยังไง ในเรื่องความรักของคุณต้องพาพาหมั่นพาคู่รักของคุณสวดมนต์ร่วมกัน ตรงนี้สำคัญมาก จะเป็นไฮไลท์ที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมาก เพราะถ้าไม่อย่างนั้นสัปดาห์นี้มีโอกาสได้ประทะกันเต็มๆเลยกับ คู่ครองนะคะ กับคนรัก คุยคุยกันก็จะแบบมีปัญหากัน หรือว่า ใช้อารมณ์ที่รุนแรงต่อกัน คือไม่มีใครยอมใครเลย เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ในชาวราศีมิถุนต้องหนึ่งใจเย็น ตัวเองก็เครียดอยู่แล้วเรื่องเงินเรื่องงาน และตัวเองก็ ยังต้องดูแลคนรอบตัวอีก เพราะฉะนั้นอาจารย์เอาใจช่วยในชาวราศีมิถุนนะคะ ทริคในการเสริมดวงคุณสามารถทำทานได้ ทำในแบบที่คุณทำได้นะคะ ถ้ามันทำเกินกว่ากำลังบุญของตัวเอง อันนี้ก็ อย่าหาทำนะ เพราะเดี๋ยวเราจะทุกข์ด้วย เพราะในชาวราศีมิถุนก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ และถ้าลูกศิษย์อาจารย์ใครที่เกิดในชาวราศีมิถุนนะคะจะฝากดวงเข้าพิธีจตุรถีช่วงวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ ให้รีบทักมาแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะอาจารย์จะสั่งปั้นพระพิฆเนศที่ทำจากดินนะคะ เสร็จแล้วพอเราทำพิธีเก้าคืนเรียบร้อยจะส่งเสด็จพระองค์สู่แม่น้ำโขงสูงที่สุดในประเทศไทย คือจังหวัดเชียงรายทำจะได้ดวงดวงเหนือผู้เหนือคน จะได้ไม่เจอศัตรูภัยพานทุกอย่างจะได้วินาศสันติไปนะคะ เอาละในชาวราศีมิถุนนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ สู้ๆเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ถ้าคุณรีบทำอย่างที่อาจารย์บอกก็คือ อ่า ไม่อยากทะเลาะคู่ก็พาคู่สวดมนต์นะ ไม่อยากจะเกิดปัญหาเรื่องเงินก็ save cost ไว้ก่อนนะคะ หรือถ้าไม่แน่ใจเพราะเรามีภาคธุรกิจเป็นของเราเองก็เช็คดวงส่วนตัวไปเลย ไม่ต้องเอาไปตัดสินใจอะไรทั้งหมดจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนนะคะ อืม คุณมะลินะคะ สวัสดีค่ะ โอ้กลุ่มคณะจงเจริญโอ้อวยพร ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอให้บารมีของคุณมะลิดีขึ้นดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อืม เอาล่ะ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต